คู่นี้ชิงจังหวะกันเลยครับโอ้ย
โอ้ ย ตีแปลงนะครับยังไงก็ต้องนับนะครับหมัดนี้
มวยมุมแดงเพชรมะกอกอิมิเนนยิมพบกับมุมน้ำเงินจากอิหร่านเควานโซเลมานี เอาละครับคู่นี้ครับเพชรมะกอกกับเควานเห็นฝีมือกันมาหลายครั้งแล้วครับนักมวยอิหร่านรายนี้ครับเตะหนักเตะหนัก
ดูการยกบังดูการเก็บอาวุธดูการกวาดครับนี่ครับ ยี่สิบแปดปีแล้ว
โอ้โห
โอ้ยเอาละครับ
ครับว่ายังไงครับ เอาละครับยิงหมัดขวาครับ
ครับที่นี่เอาครับจิ้มหมัดแล้วครับเพชรมะกอกอีกทางกดหน้าอกแล้วใช้ข้อมือรัดเอวดันหลังโอ้ย มาเชียร์เพชรมะกอกเยอะๆเลยครับ พี่น้องโคราชปักธงชัยคอนบุรีใต้นะครับ ดูปัดลูกนี้ครับสวยนะครับไม่ได้ผิดกติกาครับ แต่ถ้าเกี่ยวมาจากด้านหลังตั้งใจเกี่ยวกวางขาและก้าวดันอย่างนั้นถือว่าผิดกติกาครับ นี่ครับถีบแม่เข้าซอกคอครับ โอ้โหนี่เข้ากระโดงคางนี่เผลอๆน็อกได้ครับคุณมารุตครับ
นี่ครับตรงนี้ก็โดนเททิ้งลงไป ยังยิ้มได้ครับ เพชรมะกอก
อ่ะ ยกแรกผ่านไปยกสองยกสามน่าจะสนุกมากขึ้นครับอุ้ย
เดินเข้าหาครับพยายามจะหันล่างครับเพชรมะกอก
ขอกันกินมากกว่านี้ ว่ากันต่อครับไควานเจาะอีกแล้วอีกขึ้นไปเจาะไม่โดดโดดแค่โอ้ย
โอ้โหนะครับเบิ้ลแข้งแหมคู่นี้ชิงจังหวะกันเลยครับโอ้
โอ้
ย
ย ตีแปลงนะครับยังไงก็ต้องนับนะครับหมัดนี้
โอ้โหดูครับ
ผสมอีกแล้ว โอ้ยหลับหน้าผู้บรรยายครับหลับขาพับอยู่หน้าผู้บรรยายครับ ไม่ทราบว่าโดนอะไรครับมองไม่ชัดนะครับ
โอ้นี่ยังหลับไม่ได้สติเลยครับ
โอ้ย ต้องบริการภาพช้าแล้วครับ มองไม่เห็นจริงๆครับ พี่หมอคณิตพุ่งพรวดมาแล้วครับตอนนี้ เอาครับ ยางกันฟันล้วงออกมาแล้วครับ ดูนะครับช้าๆชัดๆครับเกิดอะไรขึ้นครับ มันเป็นมุมแคบหน้าผู้บรรยายพอดีครับ ดูไปพร้อมๆกันครับหน้าจอช่องแปดขณะนี้นะครับดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นโดนลูกไหน ศอกหรือหมัดครับดูให้ดีครับ
และลูกนี้ครับเตะขวาเข้าไปเต็มๆครับ กระโดดต่อยเลยครับแหมถ้าเป็นภาษาของ เอ็ม เอ็ม เอ ก็ซูเปอร์แมนพันเลยครับถ้าเป็นภาษาไทยก็กระโดดต่อยนะครับดูครับ
ฮะ
โอ้โหฟันศอกครับ
โอ้โหเป็นศอกนะครับ ลูกแรกนับนั้นเป็นหมัดครับกึ่งหมัดกึ่งศอกครับ แล้วลูกนี้โดนอะไรครับศอกซ้ายหน้า ศอกซ้ายเข้าขมับครับ ศอกซ้ายเข้าขมับดูขาครับพับเป็นเลขสี่ครับป้องเข้าไปครับ แล้วค่อยๆซุดลงไปครับโอ้โห นั่นแหละครับหลับกลางอากาศครับแต่ว่าตอนนี้ฟื้นแล้วครับ นี่ครับวิ่งเข้าไปเจอศอกครับเต็มเต็มขมับเลยครับ
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์